สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาวสันต์สตอแมนเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับประจำวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ ให้หัวข้อว่าไม่ใช่เรื่องปัจเจกบุคคล หมายถึงใครหมายถึงอะไร เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นางเอกคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอจานเนี่ยแอบไปซื้อหนุ่มนอกวงการมากิน นี่คงไม่ได้ปูดข่าวขึ้นมากลบข่าวรองนายกแอบไปขโมยหอยเมียชาวบ้านเขานะครับ คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นข้อความจากผู้ที่โพสต์ เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าโดนแล้ว นางเอกดังช่องหลายสีที่ย่อว่าจอจานเข้าแจ้งความเอาผิดกับหนุ่มนอกวงการหลังจากที่ขายคลิปของตนเองกำลังมีอะไรกันให้กับกลุ่มลับกลุ่มหนึ่งในราคา 400,000 บาท คลิปเนี่ยยาว 21 นาที เห็นหน้าตัวเองชัดเจนเลยทำให้เกิดความเสียหายซึ่งเจ้าตัวลั่นบอกว่าไม่ยอมความพร้อมที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยก็ยืนยันได้ว่าเป็นข่าวจริงสิครับ และเมื่อเจ้าตัวยอมรับว่าซื้อหนุ่มมากินจริงเนี่ยก็พร้อมที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วครับ ทีนี้นางเอกที่ชื่อย่อว่าจอจานเนี่ยเธอคือใคร ไม่ทราบนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบแต่ระหว่างรอเนี่ยเอาละผมก็มีประเด็นต่อเนื่องมาจากการที่คุณไพโรจน์สังวริบุตร ออกมาบีบน้ำตาแล้วก็วิงวอนเนี่ยให้คนช่วยไปดูหนังเรื่องวัยอลวน 5ไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องล้มละลายผมหยิบเรื่องนี้มาคุยเพิ่มกันแล้วกันนะครับ คุณบุญส่งนาคผู้ ซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยได้โพสต์ในหัวข้อที่ว่าหนังไทย วงการ โรงหนัง และคนดู กรณีหนังวัยอลวน 5บุญส่งบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ แต่เป็นเรื่องเก่าที่มีมานานแล้วนะครับแต่ไม่เคยมีใครคิดที่จะแก้ไขกันสักทีหนึ่ง หนังไทยพอเข้าโรง โรงจัดรอบเองนะครับเข้าวันแรกวันพฤหัสรอบเช้าเลย พอรอบเช้าปุ๊บปรากฏว่า ไม่มีคนดู ตอนบ่ายโรงก็เปลี่ยนรอบลดรอบลงไปโดยที่ไม่ได้แจ้งเจ้าของหนังให้ทราบกัน อาไพโรจน์เนี่ยเป็นผู้กำกับ แล้วก็เป็นนักแสดง พอลุกขึ้นมาโพสต์อ้อนวอนขอให้สังคมช่วยเพราะว่าอาเป็นดาราเก่า สังคมก็เลยเกิดอาการกระเพื่อมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทีนี้พอโรงหนังเขารับรู้เนี่ยเขาก็เลยแก้ต่างด้วยการเพิ่มโรงหนังให้อีกนิดหน่อยพอแก้ขัดกับกระแสสังคมเท่านั้นแหละครับ อาไพโรจน์ก็โพสต์อีกบอกว่าขอให้คนเนี่ยไปช่วยดูหน่อย โรงหนังก็เพิ่มรอบเพิ่มโรงให้แล้ว กระแสสังคมก็เห็นไปต่างๆนานากันบางคนก็บอกว่าน่าสงสารนะครับต้องช่วยกัน ไม่งั้นเนี่ยหนังไทยตายแน่ บางคนก็บอกว่าคนดูเขามีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เหรอครับหนังไม่น่าดูจะไปบังคับเขาได้ยังไงล่ะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดหนังดีเดี๋ยวก็มีคนดูเองนั่นแหละครับหนังดีไหมล่ะ บางคนก็บอกว่าช่างน่าสังเวชที่คนทำหนังเนี่ยต้องมาอ้อนวอนคนดูให้ไปดูหนัง ก็ธรรมดานะครับมีความเห็นแตกต่างกันออกไป ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เรื่องแบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วสมัยผมเอาหนังมหาลัยวัวชนออกฉายในเครือเมเจอร์เนี่ยนะครับ มันก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้นะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้โพสต์อะไรเหมือนกับอาไพโรจน์ ก็ได้แต่แค้นใจแล้วก็เรียนรู้เป็นบทเรียนเอาไว้ว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้ว ผมว่าก่อนหน้าผมเนี่ยก็มีเหตุการณ์แบบเดียวกันกับหนังไทยเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของระบบไม่ใช่เรื่องของเอกชนคนตัวเล็กตัวน้อยเป็นเรื่องที่สมาพันธ์ภาพยนตร์และก็สมาคมผู้กำกับหรือองค์กรใดๆก็แล้วแต่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลหนังไทยเนี่ย ต้องเข้ามาช่วยแก้ไขครับแล้วก็ควรจะแก้มาตั้งนานแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาตื่นเต้นกันตอนที่มีปัญหานี่แหละครับ มองในมุมหนึ่งผมเนี่ยในฐานะที่เป็นคนทำหนังผมเห็นใจอาไพโรจน์นะครับ และคนทำหนังหัวอกเดียวกันผมก็เห็นใจและเกิดอารมณ์โกรธในความไม่ได้เรื่องขององค์กรนี้ แต่ถ้าเกิดมองในมุมคนดูเนี่ยมันก็ถูกครับที่คนดูเขามีสิทธิ์ที่จะเลือก บังคับกันไม่ได้หรอกครับ แต่ผมไม่เคยเห็นใจโรงหนังนะครับเพราะว่าโรงหนังเนี่ยควรจะต้องออกมาร่วมรับผิดชอบและขับเคลื่อนวงการหนังไทยไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าจะทำตัวลอยอยู่เหนือปัญหาแล้วก็ขอให้สังคมเห็นใจเพราะมันคือธุรกิจ ผมมองว่าอย่างนี้ รัฐบาลและองค์กรเกี่ยวกับหนังไทยเนี่ยต้องมาช่วยก่อนเป็นคนแรกเลยโดยที่ไม่ต้องมีการร้องขอนะครับแต่ต้องมองการไกลและก็ต้องทำเพื่อความยั่งยืน ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็อยากจะให้คนทำหนังร่วมด้วยช่วยกันลุกขึ้นมาเรียกร้องพื้นที่ในการฉายและสิทธิ์ที่พึงได้แต่ก็นั่นแหละครับ คนทำหนังเองก็ไม่เคยรวมตัวกันได้เลยนะครับและก็ตรงกันข้ามอีกต่างหากทุกคนต่างก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเอาตัวรอดไป ผมคิดถึงอนาคต ผมสงสารคนรุ่นใหม่ที่เรียนหนังรักหนังเรียนจบพวกเขาอยากจะเข้าวงการหนังไทย แต่พอมองดูความจริงเนี่ยมันก็เห็นว่าวงการหนังไทยเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่จริงนะครับ เรื่องนี้มันน่าเศร้ามากนะครับผมยืนยันครับว่ากรณีของอาไพโรจน์กับวัยอลวน5เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับ มันไม่ใช่ว่าหนังดีพอหรือไม่ดีพอแต่มันเป็นเรื่องของระบบที่องค์กรในระบบเนี่ยต้องลุกขึ้นมาจัดการและก็แก้ไข อย่ามาโบย อย่าโบยให้คนทำหนังกับคนดูนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขหรือว่านิ่งดูดายแล้วเนี่ย ยุบทิ้งไปเลยดีกว่าครับอย่ามีเลยดีกว่า อ่ะนี่แหละครับก็เป็นโพสต์ที่เอามาลงให้ฟังกัน สันสตอแมนสรุปว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเอาละครับลงท้ายแรงไปนิดนึงแต่ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ